ใช่ดีๆจะดี
ได้ดีๆด้วย ถูสบายดีนะ
อืม
อ่ะสบายดีงามๆ
อืมเอาทุสบายดีเนี่ยลูก
ใส่รองเท้าจะถือแค่นี้พี่น้องมัน มันบ่รุด
อืม
ถ้าใส่รองเท้ามันรุดได้เลยอยู่
อืม อืม
ถูกมากๆดิลูก
เอาถูงามๆนะ
อันเดะสายป่านมันจะเป็นจะไรแนวนี้
เอาถูสบายดีก่อนลูกเอา
ถูกงามๆลูก
เอาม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 าสบายดีสบายดีก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
สบายดีก่อนลูกตื่นมา แม่บ่หักจะได้ลูกแม่บ่หักจะได้คันเจ้าบ่เฮ็ดนะ เอาเอาอีหล่าแม่บ่หักเด้อเออเอาเอาถูกก่อนเอา
ถูกเออคนเก่งเออ
เอ อสบายดียิ้มหวานๆเนี่ยลูกหัวดังๆเนี่ยลูกหัวดัง
เออ
เออเฮ็ดเสื้อเนี่ยลูกเฮ็ดเสื้อเนี่ยโอ้ย
ไป
อีหล่าอย่าสิไปไสอ่ะเอิ้นแม่ก่อน
เอิ้นแม่วะ เอิ้นแม่วะ
เอิ้นแม่ก่อน เอิ้นแม่เบิ่ง
เอิ้นแม่วะ เอิ้นวะ
อืม
เนี่ย โอ้เขามานอนเลยเอา สบายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง นั่งเข้า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศโอ้ตะเวนงามงาม โอ้โอ้ โอ้ยยังเจ็บขาอยู่ เบิ่งนี่เด้อพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้น หกโมงครึ่งแล้วได้นี่แต่ว่า มันขึ้นสวยเนาะ อ่า เห็นบ่ เนาะ ตะเวนหน่วยสีแดงๆ บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ย เจ็บดังดังเป็นตุ่ม แล้วก็เป็นหวัดนำพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ <coughs> นกกระจิบ หลายหลาย ให้พี่น้องมาเบิ่ง กอหน่อไม้เราปลูกแล้วเนาะ นี่ ปลูกหม้องนี้แหละพี่น้องเพราะได้มันเป็นห่มเนาะ ถ้ามันเป็นก็ได้ หม้องนี้มันก็สิซุ่มด้วยเนาะ แล้วก็หม้องแจ แจหม้องน่ะ แล้วก็มีกกหมากมี่ หลายต้นอยู่ที่แบบเป็นต้นไม้ใหญ่หั้นนะ พอได้มันใหญ่ขึ้นมาแล้วแถบนี้มันสิเป็นร่มหั้นนะ พอได้เด่นแถบนี้เนาะ มันก็เป็นร่มเย็นดีถ้ามันใหญ่นะ ย้านแต่มันบ่ใหญ่ย้านแต่น้ำท่วม มา เดี๋ยวสิเอากกหมาก บักตองเนาะไปปลูกแจนะอีกกกหนึ่ง ถ้าผู้ใด <coughs> จักหน่อยกกบักตองอยู่เรือนอันน่ะสาวจ้อยเนาะ อยู่เรือนปีใหม่ อืม อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ก็บ่หนาวปานใดดอกพี่น้อง ที่สวยๆมากก็ร้อน อื้อสิได้หยังกินเช้ามื้อนี้ เงียบดีเนาะพี่น้อง บ้านเฮานี่ มันมันบ่อยู่ใกล้ทางหั้นนะ ถ้ามันอยู่ใกล้ทางนี่ก็เสียงรถพี่น้องเอ้ย แต่มันก็เป็นตาม่วนยามหน้าแล้งเด้อพี่น้อง <laughs> บัดยามหน้าฝนพู้นแหละ สิอยู่ยาก นี่กกบักลิ้นไม้ก็เป็นได้พี่น้อง นี่ มันใหญ่ได้เนาะ เราบ่ได้ย้ายออกไปข้างนอก เพราะว่ารั้วมันบ่ทันมีแล้วก็สิปลูกไว้นี่นี่แหละพี่น้อง มันก็ต้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ถ้าเป็นเราเฮ็ดสวนปลูกผักก็น่าสิปลูกได้อยู่ดอก นี่ มันเป็นแนวเตี้ยเนาะพี่น้อง เอาฝุ่นเอาหยังใส่ได้จั่งใหญ่ได้ส่ำนี้ ทำอิฐก็กะแลอยู่ โอ้กวนมดแดง นี่ตัวนี้แฮ่งกิ่งหลาย โย่ เอาฝุ่นใส่เนาะพี่น้อง เศษอาหารนั่นแหละเนาะ เอามาใส่ มาเทใส่แถวนี่ ให้ผักมันงาม มักถั่ว ถั่วบ่เป็นตาเอาแหละ มันมี ข้างนี้สามกก ข้างนี้ สองกกเนาะ สองต้น นี่ใหญ่เบิดละ เริ่มออกกิ่งแล้วเด้เนาะ งามงามพี่น้อง กกบวบกกแตงฮะ อีแม่โหดแต่ว่า ฝุ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย สิมาใส่หมากแตง ขี้งัวก็มันบ่มีเนาะ มันบ่มีงัวมาให้นาหั้นนะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราอะ บ่มีขี้งัว บ่มีหม้องเก็บขี้งัว แบบว่า เขาอันนี้เดะ เขาปล่อย แต่เขาอ้อมรั้วนาแซงเนาะ ถ้ามันมีหลายก็แม่นอยู่แถวตีนดงพู้นเนาะ ขี้งัวหั้นหลาย ถ้าไปเก็บต้องขี่รถไปพี่น้อง เราโลดบ่มีฝุ่นมาใส่ ใส่ฝุ่นขี้เป็ดมันก็บ่ถูกเนาะ กับถั่วแตง มันก็สิกูดเข้าโลดแหละ ก็บ่มีฝุ่นเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยมา ปุ๋ยก็บ่มี บ่ได้ใส่ บรรยากาศยามมื้อ อ๋อ บอกพี่น้องตะเวนงามงาม หาเฮ็ดแนวกิน จักสิเฮ็ดหยังกิน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่สิปิ้งปลาเนาะพี่น้อง ปิ้งปลากระเดิด มีปลาข่อตัวหนึ่งเนาะ สิปิ้งปลากระเดิดให้ลูกสาว ปิ้งมื้อนี้บ่เลยจะได้มันจั่งแซ่บ
พี่เฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยัง
โดย ปิ้งปลาให้กระเดิดให้สายป่านกินพี่น้อง นี่ปลากระเดิด มันสิคือ
ใส่เกลือดอกบ่
หยัง
อืม
มันสิคือปลาสลิดเนาะพี่น้อง คล้ายๆปลาสลิดอยู่ฝั่งไทยเนาะ แต่ว่ามันเป็นโตน้อย อยากได้ปลาสลิดมาปล่อยเด้เนาะ
อืม
มาเลี้ยง
เอาท่าเกลือก่อน
ทาเกลือก่อน
อืม
อยาก
อยาก
อืม อยากบ่ลูก อยากแห้งบ่ โอ้ย ปิ้งปลาให้สายป่าน
เออ บ่จัก ใส่ขี้อันนั้นบ่ซอเก็ตบ่
อืม ซอกเก็ตใส่ขี้เรียบร้อยละ
อะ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  มันอยาก
ปลาสลิดหันแซ่บแซ่บเลย มันกระเดี่ยงอยู่น้ำจืดเลยปลาสลิดนะ
อืม
มันคือปลากระเดิดนี่แซ่บแต่บ่แซ่บ แต่มันบ่ได้คือปลาสลิดกระเดิดดอก เนื้อปลากระเดิดก็แซ่บแต่ว่า
อืม
คันมันตัวใหญ่เนาะ ปลาสลิดก็แนวนี้แหละ มันหาตัวใหญ่ปลาสลิด
ปลากระเดิดมันอยากคิ้วขี้มัน
อืม
ปลานั้นมันผัดมัน
มันก็ มันปลานั่นหะมันปลาสลิดนะ
แต่เนื้อมันคือกัน
หากบ่มีแนวเนาะ บ่มีพันธุ์
อืม
เขาบ่เอามาขายเนาะอยู่บ้านเนาะ
ไปสิมีบางน้อย
อิหยัง
ๆชุบ
เขาบ่เอาแนวมันมาขาย แนวปลากระเดิด พอได้เลี้ยงหั้นนะ
อืม
มีแต่แนวปลานิล
ไผสิเอาแนวมาเลี้ยงปลากระเดิด
บ่แน่นปลาปลานั่นค่ะ
สะดิดฮะโอ้แนวมันบ่มีอยู่ดะ
เออ เขาคือบ่เอามาเนาะอยู่ไทยหั้นนะ นี่มามาเอามาไว้แล้วก็ได้แนวแล้วได้นี่ มันก็สิมีปลา
อืมอืมอืมอ่ะอ่ะยิ้มกับบ่าวเนี่ยลูกยิ้มกับบ่าว
เอาบาหอมนะนะ
เอาเอาลูกบ่าวดีๆนะลูกเอาเฮ็ดกับบ่าวดีๆเบิ่งบ่าวสิบ่หักเจ้าหั่นเออเอาเอาถูกบ่าวดีๆเออ
สวยนะสวยนะ สวยงามๆเอ อโอ้ย
อืมอืม
เอาเอาก็บอกให้บ่าหอม
เอาเอายิ้มใส่บ่าวเนี่ยลูกยิ้มใส่บ่าวยิ้มใส่บ่าวดีๆบ่เห็นแนวนั้นบ่งามได้ลูกแม่บ่หักได้เออ
นี่นะ
เอาหักเอาเอายิ้มมาลูกเอาอืมอย่าเฮ็ดแนวนั้นติลูก
จะอยากกินข้าวบ่ลูก
อยาก
อยาก
อยากเข้าบ่ลูกอยาก
อู้สัตว์อะดี
จะอยากบ่ลูกบ่
อยากอู้เอาได้แต่อยากอยาก
อยากนี่บ่ลูกบ่ จะอยากบ่ลูก
อยากแห้งบ่ลูกหวะ
อืม
อืมทาข้าวดึงเด้อลูกเด้อเออแม่กำลังปิ้งปลาให้เด้อลูกเด้อเออ
จะอยากบ่ลูกบ่
จะ
อยาก
จะจะ
เอิ้นแม่เบิ่งลูกเอิ้นแม่เบิ่ง
เอิ้นแม่เบิ่งแม่แม่สัสๆติลูกไผสิแย่
เอิ้นแม่เบิ่งลูก
แม่
เอิ้นเอิ้นแม่ดีๆลูก่
แม ลูก
เอิ้นแม่หึหึหึแม่บ่ฮักจะได้ลูกแม่บ่ฮักจะได้เอ้ยแม่บ่ฮักจะได้ลูกอ่ะอ่ะอ่ะถ้ากินดีๆลูกถ้ากินดีๆโอ้ย
โอ้ยอ่านผู้ใหญ่ได้ตำบักถั่วจีนังพี่น้องมื้อนี้อาหารเช้าบางคนอาจสิบ่เคยเนาะจีนังจั่งใดจีน้ำถ่านจั่งซี้พี่น้องจีจนมันดำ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 แล้วก็มาทุบจั่งซี้เดทุบมันก็สิขาวๆ
เด้ห้ามเลยนี่ตัวนี้ดำ
มันก็จีจนมันไหม้จั่งซี้เนาะ
อืม
แล้วก็ทุบออกปิ้งปลาลูกสาวนี่แหละคือสิได้เอามากินกับตำบักถั่วแล้วก็เดิดว่ามันไหม้ล่ะจีจนควันขึ้นหลายๆจั่งซี้เลยพี่น้องจีหนังนี่จนมันไหม้ๆหั้นแหละแต่ก็เที่ยวพีกอยู่ได้
แล้วแล้วบ่
มามาหลามา ของจีนถูกก้าเขา มึงมันก็จีนกบเนี่ย
โอ้ย โอ้ยใส่เด็ดอันแซ่เศษขี้หมูอีปลา
อ่าอย่าเฮ็ดอย่าลืมอย่าลืมเอาไปมันชุกหัน
เป็นกาแฟเอาเสร็จ
สั่ง สั่งขี้โมกแห้งๆสั่งแห้งๆเออสั่งอีก แห้งๆอีก แห้งๆลูก บ่แม่นสั่งขี้โมกแห้งๆสั่งแห้งๆอุ้ย
สบายดีเด้อแม่พี่น้อง
สั่งเทื่อเดียวหนึ่ง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ช่องออกของห้างอ่ะ ช่องออก
บ่จัก ได้ปิ้งปลาจีนังพี่น้อง แล้วก็มีสมพักน้ำแน่เนาะ แล้วก็ป่น
ไอ้บ่จับเข้ามาไกลๆมันถ่ายได้ไกล
เนาะ
อืม
เออ โอ้โอ้
หญิงปลาใส่หม้อ
แล้วมองอยู่น้องอยู่บ่
อืม
ยังว่าใส่มองยังเส
คือจะพากันเลย
เออ
ปลากัน
ตำหมกถั่ว
เออไปใส่มองเซ่ก่อนมาแล้ว
หมกถั่วหมกเจี๊ยบ
นี่เพื่อเขาอยู่ดุ่มมาไหม หรือใช่
มาเจอน้องครับ เครื่องหางถั่วบาน
ก็ผ่ากบผ่า
ครบ รู้จา ยกเก็บไป
เอาแน่เอาไว้เลย
เออไปเอาเนี่ยมันเราเนี่ย
อามาจะว่านี่ทงกู
อืม
ใส่ที่ไหนเราไปปลูก
เพื่อ
มาแรกเนี่ย
อ่าสายป่าน
เนี่ยมันคือตัวนี้เห็น
ไปไกล
มันดี
อืมหวานง่าย
ๆอืมว่า
ก็มันเป็นเนอะ
มันเป็นเลย มันเป็นเฮิงเนาะ
อืม มันเป็นขืนน้ำคืออ่ะ
อืม
ป้ามันให้กระตาผมด้วย
แล้วก็ขั้นเดี๋ยวไปลงไปหาเก็บ ขิงงัวมาไว้นะ งัวลงได้
ก็หวานเรื่องมันหวานกินแต่เรื่อง
ไปลงติดไปละเอ๊ะมันบอลเบิกไป
ไปยัง
บอกไปเก็บขี้งูอ่ะเป็นลงหนัง
แล้วก็น้องหน้าเขาอยู่ว่า
เคยไปมันจะเป็นขัดมันจะ ก็ลุกยังไงเนี่ย
จอนไปใส่ยังไงในนั้น ถ้าคุณจะไปใส่
สับปะรด
เอ๊ะมันเอาเว็บห่อแล้วไปใช่
มา
เว็บ
เอาไปเบิดเหรอวะ มาอันมาอันมันยืมไปใส่มา
จอยมาเอาไป
อืม
อย่าได้
เสียบ่ได้บ่จ้ะ ไม่ใช่ว่าสักหน่อย ปลามันก็สิเขาน้องเท่าไดเนาะ ปลาที่ไปสูบปลา น้ำเต็มหนอง มื้อหนึ่งมื้อได้เนาะสั่นสิบกเนาะ
อืมโต
มันมันโป่งสุก โป่งหางหลักอันนี้เขาแห้ง
นี่เหรอผมหน่อยมันทำบทถึง
มันบ่ถึงเนาะ
ปากมันเดือด
ผมต่อปลา ต่อมันลงไป ห้ามห้าม ห้ามน้อง จะกินดอกเดียวดอกกิน
โอ้น้อยๆว่าท่านตื่นเด้อพี่น้อง
ตื่นมาแล้วขึ้นเพิ่งบ่เออมันมาหงอะไรนี้
บอก แซ่บเนาะพี่น้องตำบักถั่วที่นัง บ่แซ่บสำหรับคนรัดแขวปานใด ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะ
อ่าพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่
อ
ขอบคุณเด้อพี่น้อง
พี่น้อง เอามากัน
บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูก
เอาบ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายครับ
บ๊าย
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 บายสายป่าน
บาย
บาย
หีให้แห่นาง
ไม่ได้เลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จะบ๊ายบายเป็นอยู่วะลูก
ไม่ได้แล้วลูก
เฮ็ดเบิ่งหัน
เดี๋ยวบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ็ดเบิ่งบ๊าย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายลูก
บาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายก่อนลูกเออ
เออ
ย
เอาร้องเพลงแน่ลูกร้องเพลงแน่
เป็น
เอ
เออ
เออ
อ
บ๊ายบายคุณที่ยาวไปข้างมัน คุณเดียว
ร้องเพลงมึงลูกร้องเพลงมึง นี่น่ะร้องเพลงมึง
ร้องเพลงก็เป็นอะไรพี่น้องอื้ออื้ออื้อผู้เดียว
เบียร์ห้องสี่เขาอยากอยู่บ่แม่